แนวทางการสอบสวนโรคจากภาวะอับอากาศ ภายใต้พระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
วันนี้อากาศดีนะชกร ทานข้าวทานปลามาหรือยังล่ะ เรียบร้อยแล้วครับนะ ตกลงน้าจะลงไปขุดบ่อบาดาลเองเหรอครับ อืม สักพักก็คงเสร็จ ลงไปลอกบ่อเล็กๆแค่นี้เอง ครับนะทางนั้นผมรอแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมออกไปซื้อน้ำเย็นๆไว้ให้ แล้วจะรีบกลับมาช่วยครับนะ เออ ขอบใจมาก ทำไมปีนลงมาแค่นี้รู้สึกเหนื่อยจังวันนี้ หายใจก็ไม่เคยออก ลำบากจัง ทำไมเหนื่อยง่าย โอ้ย ตาก็เริ่มลายแล้วอ๋อ โอ้ โอ้หายใจไม่ออกอ๋อ อ๋อ น้าเบียร์ครับ น้ำเย็นๆมาแล้วครับนะ น้าเบียร์ครับ ฮะ น้าเบียร์ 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 เป็นไรครับนะ ทำใจดีๆครับน้าเบียร์ ผมลงมาช่วยแล้วครับ เฮ้ย เป็นไรเนี่ย โอ๊ย เอ๊ะข้าวของเยอะแยะเลย เข้ามาลอกบอกกันแล้วเนี่ย แต่คนไปไหนกันหมดนะ เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย มีคนตกบ่อน้ำ ใครอยู่แถวนี้บ้าง ช่วยด้วย
อะไรนะ มีคนตกบ่องั้นเหรอ โอ้ย เป็นยังไงกันบ้าง เจ็บหนักไหมนั่น เดี๋ยวฉันโทรสายด่วนกู้ภัยให้นะ สวัสดีค่ะ โทรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดค่ะ ขอแจ้งเหตุพบผู้เสียชีวิตด้วยโรคภาวะอับอากาศ สอง ราย จากการลงไปขุดลอกบ่อบาดาลค่ะ รับทราบค่ะ สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้เข้าเกณฑ์การสอบสวนของกรมควบคุมโรค เดี๋ยวทางกรมควบคุมโรคจะร่วมลงพื้นที่สอบสวนโรคในครั้งนี้ด้วยค่ะ
การเตรียมการสอบสวนโรคจากภาวะอับอากาศดำเนินการดังนี้ ประชุมเตรียมทีมสอบสวนโรค รวบรวมข้อมูลเหตุการณ์ กำหนดวัตถุประสงค์และนิยามผู้ป่วย ประสานงานหน่วยงานในพื้นที่เพื่อลงพื้นที่สอบสวนโรค เตรียมแบบสอบสวนโรค แบบสัมภาษณ์ แบบเก็บข้อมูลสิ่งแวดล้อม เตรียมอุปกรณ์ตรวจวัดปริมาณก๊าซ เครื่อง gas detector เตรียมอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล พี พี อี ประชุมทีมสอบสวนร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุข และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ หนึ่ง ชี้แจงวัตถุประสงค์ของการสอบสวนโรค เพื่อยืนยันการวินิจฉัยโรคจากภาวะอับอากาศ และอธิบายการเกิดเหตุการณ์การเสียชีวิตในที่อับอากาศ สำรวจสภาพแวดล้อมที่อาจก่อให้เกิดอันตราย ค้นหาสาเหตุที่ทำให้เกิดการเสียชีวิต เสนอมาตรการการป้องกันการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการทำงานในที่อับอากาศ สอง ร่วมกำหนดนิยามผู้ป่วยในการสอบสวนโรค สาม ดำเนินการสอบสวนโรค
ถ้าพร้อมแล้ว ลงพื้นที่ไปสอบสวนโรคกันครับ
จากการประชุมในครั้งนี้สรุปว่าเราจะแบ่งทีมการสอบสวนเป็นสามทีม ทีมแรกผมจะนำทีมไปทบทวนเวชระเบียนนะ
ทีมที่สอง ปุ้ยจะนำทีมสัมภาษณ์เพื่อนบ้าน กู้ภัย กู้ชีพ โดยใช้แบบสอบสวนโรคจากภาวะอับอากาศค่ะ
ครับ
ส่วนทางทีมหนูเป็นทีมที่สาม จะนำทีมดำเนินการตรวจวัดสิ่งแวดล้อม โดยใช้เครื่องวัดก๊าซค่ะ ค่ะ พร้อมแล้ว เราไปสอบสวนโรคกัน
รวบรวมข้อมูลจากสถานพยาบาล
หมอครับ ผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัวหรือประวัติการรักษาไหมครับ ไม่มีโรคประจำตัวนะครับ ทั้งสองคนยังหนุ่มยังแข็งแรง ประวัติการป่วยการรักษาที่โรงพยาบาลก็ไม่มีครับ คุณหมอชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตของสองรายนี้ว่าอย่างไรครับ สาเหตุน่าจะเกิดจากการขาดออกซิเจน ส่งผลให้ขาดอากาศหายใจ หมดสติและเสียชีวิต ทางนี้ก็ควรรอผลการตรวจวัดปริมาณออกซิเจนในที่เกิดเหตุเพื่อยืนยันอีกครั้งนะครับ คุณพยาบาลครับ ช่วยเล่าเหตุการณ์เมื่อแรกรับผู้เสียชีวิตเมื่อมาถึงโรงพยาบาลให้ฟังหน่อยครับ ตั้งแต่เวลาที่มาถึงโรงพยาบาล การช่วยเหลือผู้เสียชีวิต สภาพและลักษณะของผู้เสียชีวิต
ได้ค่ะ ตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูล เดี๋ยวจะทำการสรุปและส่งรายละเอียดทั้งหมดให้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
รวบรวมข้อมูลเหตุการณ์
คุณลุงคะ ผู้เสียชีวิตเขาชื่ออะไร อายุเท่าไหร่กันบ้างคะ และทำอาชีพอะไรคะคุณลุง
ลุงไม่รู้จักชื่อจริงของเขานะ แต่เขาเป็นน้าหลานกัน เจ้าเบียร์กับเจ้ากรเนี่ยอายุสามสิบกว่า แล้วก็ยี่สิบต้นๆ สองคนนี้ก็ทำงานรับจ้างทั่วไป ขยันทำงาน
เขาดื่มเหล้าสูบบุหรี่ หรือมีโรคประจำตัวไหมคะ
สองคนนี้ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ แข็งแรงไม่เคยเห็นเขาเจ็บป่วยเลยนะ แล้วตอนที่เขาลงไปในบ่อ เขาลงไปยังไงครับคุณลุง เอ่อ อันนี้ลุงไม่เห็นตอนเขาลงไปนะ เขามาทำงานช่วงเวลาไหนครับคุณลุง ลงไปนานไหมครับกว่าจะมีคนมาเห็น ลุงเห็นสองคนนั้นมาทำงานเมื่อช่วงเก้าโมงเช้า แล้วก็เห็นป้าแก้วร้านขายของชำแถวนั้นเขาบอกว่าเจ้ากรไปซื้อน้ำที่ร้านแกช่วงเก้าโมงนิดๆ ร้านแกอยู่ไม่ไกลจากบ่อนี่แหละ ส่วนลุงไปเจอพวกเขาสองคนในบ่อน้ำก็เก้าโมงครึ่งอะครับ
แล้วตอนที่ลุงแดงมาเจอ ลุงเจออะไรแบบไหนบ้าง ช่วยเล่าหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ เมื่อเช้าลุงเดินผ่านมาแถวนี้ก็จะไปนาของลุงนี่แหละ เจอสองคนน้าหลานกำลังเตรียมเครื่องมือเพื่อจะไปทำงาน ก็เจอแต่ข้าวของกองไว้ ไม่เจอคน ลุงสงสัยก็เลยเดินไปดูที่บ่อน้ำ ก็เจอสองคนนั้นอยู่ที่ก้นบ่อ ลุงจะช่วยทำอะไรก็ไม่ถูก นอกจากตะโกนให้คนช่วย
ป้าได้ยินลุงตะโกนร้องให้คนช่วย ป้าก็เลยรีบโทรหากู้ภัย ประมาณเก้าโมงสี่สิบหลังจากโทรไปประมาณยี่สิบนาทีกู้ภัยก็มาถึง และเอาทั้งสองคนขึ้นมาได้ก็รีบนำไปส่งโรงพยาบาลจ้า
ขอบคุณมากครับคุณลุง
ขอบคุณค่ะ
ตรวจวัดสิ่งแวดล้อม
อายุของบ่อบาดาลนี้ขุดมานานหรือยังคะ ใช้งานเป็นประจำหรือเปล่า เป็นบ่อปิดหรือบ่อเปิดคะ
ขุดมานานแล้วครับ ประมาณสามสิบปี แต่ก็ไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว เป็นบ่อแบบปิดครับ
ความกว้างความลึกของบ่อประมาณเท่าไหร่คะ
กว้างประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร ลึกราวๆสิบเมตรครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ ไปตรวจวัดก๊าซในบ่อกันค่ะ ทำการตรวจวัดก๊าซ ใช้เครื่องตรวจวัดก๊าซ Gas Detector ทำการตรวจวัดโดยต่อสายยางดูดอากาศกับ Gas Detector และควรทำสัญลักษณ์ที่สายยางทุกๆหนึ่งเมตรนะคะ เราจะทำการตรวจวัดระดับความลึกทุกๆหนึ่งเมตร เพื่อจะได้เป็นข้อมูลว่าผู้ประสบเหตุได้รับอันตราย เมื่อลงไปในบ่อที่ระดับความลึกเท่าไหร่ และที่สำคัญควรตรวจวัดก๊าซสองรอบ คือรอบแรกในสภาพปกติ และรอบที่สองควรใช้ไม้หรือแท่งเหล็กกวนที่ก้นบ่อ เพื่อจำลองลักษณะเหตุการณ์จริง เหมือนมีคนเหยียบย่ำอยู่ที่บริเวณก้นบ่อ เผื่อมีก๊าซพิษที่ก้นบ่อ เราจะได้ทราบด้วยค่ะ โห นี่ลงไปแค่สามเมตร ก็แทบไม่เหลือออกซิเจนแล้วเหรอเนี่ย อันตรายมากๆ เจนนี่ เอาลงไปต่อเรื่อยๆเลย ค่ะพี่
สรุปผลการสอบสวนโรคเบื้องต้น
หลังจากที่ทีมสอบสวนโรค เก็บรวบรวมการสอบสวนโรค ซึ่งประกอบด้วยข้อมูลการเกิดเหตุการณ์ ข้อมูลด้านสุขภาพ ข้อมูลอาการ ผลการตรวจร่างกาย ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ ข้อมูลสิ่งแวดล้อม และข้อมูลปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ที่รวบรวมได้ นำมาเรียบเรียงวิเคราะห์เพื่ออธิบายผลที่คาดว่าจะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคจากภาวะอับอากาศ อาจนำเสนอผลการสอบสวนโรค โดยอธิบายเชิงพรรณนาที่ต้องตอบปัญหา และบอกสาเหตุการเกิดโรค ซึ่งมักจะกล่าวถึงลำดับของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้แก่เวลาที่เกิดเหตุ สถานที่เกิดเหตุ บุคคล ซึ่งนำข้อมูลที่ได้มาอธิบายให้สอดคล้องกัน และเป็นเหตุเป็นผลตามหลักระบาดวิทยา วิทยาศาสตร์ ที่สามารถบอกลักษณะของการเกิดโรคชัดเจนยิ่งขึ้น และคาดการณ์เกี่ยวกับสาเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคได้ครับ
จากนั้นนำข้อมูลทั้งหมดที่วิเคราะห์แล้วมาเขียนรายงานสรุปผลการสอบสวนโรคเบื้องต้น โดยรายงานสอบสวนโรคเบื้องต้นประกอบด้วย หนึ่ง ชื่อเหตุการณ์ สอง ชื่อทีมร่วมสอบสวนโรค สาม ความเป็นมาของเหตุการณ์ สี่ ผลการสอบสวนโรค ห้า สิ่งที่ทีมสอบสวนโรคได้ดำเนินการแล้ว หก สิ่งที่จะดำเนินการต่อไปหรือข้อเสนอแนะ โดยเนื้อหาของรายงานการสอบสวนโรคควรสั้นกระชับชัดเจนได้ใจความ ซึ่งไม่ควรเกินสองหน้ากระดาษ เอ สี่ นะครับ ทั้งนี้ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ แนวทางเฝ้าระวังและสอบสวนโรคภายใต้พระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่หน้าเว็บไซต์กองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมกรมควบคุมโรคครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวไปเขียนรายงานการสอบสวนโรคเบื้องต้นก่อนนะครับ สวัสดีครับ